สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะนำลาวพัฒนาครับ มาคำนวณให้ท่านได้รับชมสำหรับ ลาวพัฒนาของวันจันทร์ครับ วันจันทร์นี่ผมจะใช้สูตรนี้ครับ เพราะว่าสูตรนี้วันจันทร์ที่ผ่านมานั้น เข้า24มา24ครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีครับ24แล้วก็ฝั่งนี้มา412ฝั่งนี้มา3ตัวบนครับ แล้วก็2ตัวล่างด้วย ฝั่งนี้ก็เข้า24ผมจับให้4คู่ครับได้24ถ้าเป็นวันจันทร์ งวดที่ผ่านมาก็คืองวดนี้ครับ เพราะว่าสูตรนี้ เข้าครับ เดี๋ยวผมจะเอา ลาวพัฒนาวันจันทร์สูตรนี้ครับคำนวณให้ท่านได้รับชมกันต่อ สำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์ถือว่าสูตรนี้มาดีครับ เพราะว่ามีแต่วันจันทร์ครับที่เข้าครับ เพราะว่าวันพุธวันศุกร์ก็ ตัวเลขไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ ดีที่สุดก็คือสูตรวันจันทร์นี่แหละครับ เดี๋ยวมาคำนวณให้ครับสำหรับสูตรวันจันทร์ ก็เหมือนเดิมครับ แต่ว่าใช้ปลาตะเพียนกลับหัวแค่นั้นเอง ก็คือ สูตรก็จะเป็น725แล้วก็643เหมือนเดิมครับ ก็เอา3ตัว ข้างหลังครับเอาไว้ข้างหน้า ก็จะเป็น725 725แล้วก็643ก็จะเอาเลขข้ามเลขครับ7 7 5 4แล้วก็2 6 3นี่ครับสำหรับสูตรแบบนี้ เดี๋ยวผมปรับนี่ให้ลงไปอีกนิดหนึ่ง ท่านก็จะมองไม่เห็นตัวเลขมันเล็ก สำหรับสูตรวันจันทร์นะครับผมว่าสูตรนี้เดินดี ก็จะได้2 9ตรงนี้ก็จะได้8 9ได้1ได้7ได้8แล้วก็เลข9ครับ ตัวสุดท้าย เอาเลข8มาตั้งครับ 6 7 8 9 สูตรนี้เราจะต้องตีเป็นปลาตะเพียนแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแนวนี้เลย ตีเป็นปลาตะเพียนแนวนี้เลย เพราะว่าถ้าเป็นปลาตะเพียนแนวนี้นี่สูตรวันจันทร์ ใช้ได้ครับสำหรับสูตรนี้ ก็จะเป็น 80 80 35 แล้วก็ 68 เลขที่ชนกันก็คือเลข8ครับ มาดูสูตร2ครับ สูตรนี้วันจันทร์ที่ผ่านมาเขาเข้า3ตัวบน2ตัวล่างนะครับฝั่งเนี้ย สำหรับสูตร1เนี่ยครับ พอเลขออก2412ถือว่าสูตรนี้เข้าครับ ก็มาทั้งบนทั้งล่างเฉพาะวันจันทร์นะครับเป็นสูตรของวันจันทร์ที่เข้าสูตรเดียว วันพุธวันศุกร์วันนั้นก็คำนวณตามวันก็ไม่เข้า สำหรับวันพุธวันศุกร์ก็ พลาดเหมือนกันครับ7 2 5 6 4 3 9 7 1 0แล้วก็7 6 8 1 7 4 9 8 3 7 0แล้วก็1ไม่ชนกันครับงวดนี้ ก็เหมือนกับสูตรวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ไม่ชนกัน ก็อย่างนี้จะเป็นง่ายครับเพราะว่า เราจะได้หาตัวชนได้ง่าย จะได้02 64แล้วก็80ผมว่าวันจันทร์นี่ต้องมีเลข8อีกแล้ว8กับ2เนี่ย เพราะว่างวดที่ผ่านมาวันจันทร์นั่นมาทั้ง24แล้วก็12สำหรับวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ อันนี้ก็ชนที่เลข0สองฝั่งนี่ชนกันมีเลขอะไรมั่งครับมี0 0มี6แล้วก็มี8ที่ชนกันนี่ครับ ตัวนี้ได้0กับ1เดี๋ยวมาดูตรงโต๊ดครับ เดี๋ยวมาดูสด ตรงนี้ก็จะเป็น0เป็น0 8 6 2 4เดี๋ยวมาดูตรงโต๊ดครับว่าจะชนตัวไหน สองฝั่งนี้ ส่วนสูตรหนึ่งนี่ผมให้รูด8ครับ ฝั่งนี้รูด0งวดที่ผ่านมาสองฝั่งนี้มา2ตัวเลยครับ นี่ครับสำหรับงวดวันจันทร์4ก็มา2ก็มา ก็มาดูสูตรตรงโต๊ดครับ ก็จะเป็น80แล้วก็9 0 1 2แล้วก็3 1 2 3แล้วก็4แล้วก็5 ก็จะ802แล้วก็135ก็913แล้วก็024สองสูตรชนที่เลขไหนมั่งครับมี0 1 2 3 0 1 2 3 0 1 2 3ชนกัน4ตัวครับ0 1 2 3จันทร์ที่แล้วก็ชน4ตัวเหมือนกันครับนี่ครับ ชน4ตัวเหมือนกัน4 5 6 7แต่ว่า4มาชนกับตรงนี้ ชนกับสูตร1อันนี้ก็0 1 2 3มาชนฝั่งนี้ครับ ชนที่เลข0ส่วน8ก็มาชนกับฝั่งนี้ ชนที่เลข0ครับ ส่วนเลข8ในนี้มีครับมี ก็สูตรนี้ก็ถือว่าไว้ใจได้ครับสำหรับสูตรนี้ ถ้า0 0มา ก็จะจับตามเนี่ยครับ เหมือนกับที่ผมจับตัวนี้ที่ได้2 4ที่จับเป็น2 4 2 6 2 8อันนี้ก็จะจับให้เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็น0เริ่มจาก02 06 08แล้วก็04แค่นี้พอครับ ถ้าฝั่งนี้มี8ก็ฝั่งนี้ก็จะมี0แต่งวดที่ผ่านมาเลขฝั่งนี้เข้า3ตัวบนครับ4 1 2ฉะนั้นจะเป็น8 8 5 6ครับ ผมตั้งไว้ที่8 5 6แล้วกัน3ตัวนะ เอา56แล้วก็86ถ้า3ตัวก็เดี๋ยวเรามาดูก่อนครับว่าวันจันทร์ หลักร้อยสูตรไหนมา ก็ฝั่งนี้ก็มาครับเพราะว่ามาเลข4ออก412ส่วนฝั่งนี้มี4กับ6อันนี้มี2กับ4 8กับ0 0กับ2ฉะนั้น ผมว่าเลข0มาหลักร้อยแน่นอนผมว่า แล้วชนกันครับเพราะว่างวดก่อนก็ชนกันที่4เพราะว่าสูตรวันจันทร์นี่ เลขที่ไม่ได้โดนตีเส้นนี่มาหลักร้อยครับนี่ครับตรงฝั่งนี้ได้4 6ฝั่งนี้ได้2 2อะไรครับ2 4อันนี้มาคู่เลยครับ2 4เท่ากับมาทั้ง4ทั้ง2เลย10ล่างแล้วก็หลักร้อยบนงวดนี้มี0กับ2ผมว่านั่นไม่แน่นะครับเนี่ยผมว่า0น่าจะมาหลักร้อย หลักร้อยน่าจะเป็น0กับ2ครับแต่ถ้าใครชอบเลข8ก็เอาเลข8ใส่ไปด้วย ก็จะเป็น802ถ้า3ตัวนะแต่ถ้าตัวที่ชนกันก็คือเลข0ฉะนั้นผมจะวางไว้ที่เลข0ครับ ไม่แน่ครับงวดนี้0อาจจะมาหลักร้อยก็ได้ ถ้า0มาหลักร้อย ก็อย่าลืมกลับครับ20 60 80แล้วก็40ถ้า0มาหลักร้อยนะ แต่ถ้า8มาหลักร้อยก็จะได้08ก็อย่าลืมกลับตัวเลขด้วยครับ ให้ทุกท่านกลับตัวเลขด้วยถ้าเลข0มาหลักร้อย ชุดนี้จะต้องออกกลับครับ ฝั่งนี้จะต้องเป็นหลัก10ล่าง แถวเนี่ยครับ2684นี่ถ้า0มาหลักร้อย เท่ากับว่าจะต้องเป็น40 80 60แล้วก็20ก็ไปพิจารณาดูครับสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์ จันทร์ที่เท่าไหร่ครับ 3/11/68เดี๋ยวมันลุ้นกันครับสำหรับลาวพัฒนา3สูตร สูตรวันจันทร์ครับ ลาวพัฒนา3สูตร ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันวันจันทร์นี้ครับ วันจันทร์วันพุธวันศุกร์นี่ถือว่าสูตรวันจันทร์นี่ดีที่สุดครับ เฉพาะสูตรวันจันทร์สูตรนี้ ขอบคุณครับ